เชอรี่ จัง
สวัสดีนะครับผม สวัสดีแม่ๆ FC ทุกท่านนะครับผม เช้านี้นะครับ บุกลุยป่าหญ้าคอมมิวนิสต์ <laughs> ในสวนยางนะครับผม หญ้าก็ท่วมหัว ยาวเกิน ยาวนะครับผม เปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนอาหารนะครับ เปลี่ยนอาหาร กินอาหารป่าแล้ว <laughs> อาหารป่า อาหารป่า ควบกับเนเปียนะครับผม เนเปียคือขาดไม่ได้ อาหารหลัก <laughs> ควบกับเนเปียครับผม เสียงนกปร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 ก <laughs> เสียงนก ธรรมชาตินะครับ อยู่ธรรมชาติ <laughs> คือเอาฝั่งนู้นแล้วมันล่มดี เป็นตา เป็นไปตามลายของมัน เออ ไปตามลายของมัน <laughs> อย่าเกี่ยวตามลาย เกี่ยวเอา <laughs> ครึ่งๆ กลางๆ ปลายๆ นั่นน่ะ มันกัดแต่ยอดนะ เช้านี้ที่สวนยางครึ้ม อากาศครึ้มนะครับผม อากาศครึ้ม ฝนรินด้วย บางช่วงบางเวลา โอ้ เข้ายังไม่ได้ เชือกหายไปในเส้นหนึ่งแล้ว ได้มากี่มัด หกมัด เจ็ดมัด หกมัด เชือกหายไปเส้นหนึ่ง 8 โมง ใกล้จะ 8 โมงวัน เดี๋ยวจะเข้าบ้านนะครับผม กลับทางเก่าไม่ได้ <laughs> มาเมื่อกี้เกือบไม่รอดนะครับผม กลับทางใหม่ วนไปถนนใหญ่เลย ถนนใหญ่ปากทาง สนามบิน โอ้ ปล่อยให้หญ้าแก่ไปจนมาไม่ได้แล้วตอนฝนตก ทางนี้ฝนตกมาไม่ได้เลยแหละ ฝนหยุดมาได้ หากิ่งไม้บ่ได้มากิน มาใส่ผสมเนาะ งาใหม่ไหม งาทอนมีบ่ฮะ โอ้โห งาทอน กินแกล้มๆ นะ หญ้า <laughs> อย่างเดียว เบื่อ หึ ยัง อะไร ไปไป โอเคครับผม เข้าบ้านครับผม ป่าหญ้า ป่ามัน โอ้ ตลอดแนวตัวหญ้าเนี่ย เพิ่งมา ตลอดแนว ตลอดแนว โอ้ นี่ โอ้ นี่ เนาะ โอ้ ใช่ นี่ก็ใช่ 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 ใช่หมด โอ้โห โอ้ อ้าว มีปลูกหญ้าเนเปียด้วยเหรอ เนเปีย ออกไปถนนใหญ่เลยไป ไม่เคยไปสักทีเด้อทางนี้ ลองดูก่อน ไป มาเพิ่มเติมนะครับ ยอดไผ่ ยอดไผ่ ของโปรด ของโปรด โอ้ สายแล้ว คนก็ออกไปทำงานหมดแล้วต้น โอ้ ต้นงู ครึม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  ไป โอ้ ไผ่นี่ ถูกใจนางเลยแหละ ไป ให้กิน 8 โมง 7 นาที เข้าบ้านเลยครับ ไปหาอาหารช้าง แต่ว่าอากาศดี เย็นสบาย ครึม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  ไปทางไหนอีกค่อยว่ากัน ไปใส่ปุ๋ย <laughs> ใส่ปุ๋ยหญ้า หรือจะไปทำอะไรทางไหน วันนี้นะครับผม ไม่ได้ออกจากบ้านหลายวันแล้วเชอรี่เอ้ย ฝนก็ตกครึ้มตลอด ไปไป สายครับผม ออกมาสวน บ้านสวน โอ้ แดดออกแล้ววันนี้ โอ้ จะไปทำอะไรนี่ จะไปตัดหญ้าตรงนู้นให้หมด จะไปตัดหญ้าตรงนู้นให้หมด เอาตัวนี้นะให้มันออก พวกดอก ตัวนี้ทำไมเป็นเอาสาร ฮะ มาถึงก็ลุยเลยนะครับผม โอ้ นี่ไถยกร่องไว้แล้ว ฝนชุดสุดท้ายแล้วฮะ ต่อไปก็จะเล่นน้ำกันแล้วนะ เราจะเอาหญ้าตรงนี้ให้หมดวันนี้แหละ โอ้ น้องพันธุ์ สองเที่ยวหมดอีกไหมเนาะ น้องพันธุ์ เหลือแต่น้องพันธุ์เชือกเดียวนะครับนี่ เอาไม่หมดนะก็ดูแลบำรุงรักษาเอาต่อไปนะครับผม ไถก็ไถกันทะลุหมดแล้ว เหลืออยู่กระจกเดียว วันนี้จะเคลียร์ตรงนี้ให้หมดก่อน เคลียร์ตรงนี้ให้หมดก่อนนะครับ จะได้บำรุงรักษากันต่อไปครับผม มาคนเดียว ตัดเรียบร้อย จุดนี้นะครับ เตียนแล้ว ไถก็ไถตามมานะครับ เปิดร่องต่อไป จะได้ปล่อยน้ำมาตามร่องเลยนะครับผม ส่วนที่ตัดก่อนก็งอกกันแล้วนู่น ไล่กันมาแล้ว เราที่ตัดหลัง หมดแล้วจุดนี้ ก็เหลือแต่น้องพันธุ์เลยเด้อนะ น้องพันธุ์ เมื่อไหร่จะหมดเนาะ น้องพันธุ์เนาะ สองเที่ยวอีกจะหมดไหมเนาะ 2 อาทิตย์ ที่เกิดก็เกิดมาแล้ว ทำไมเนาะน้องพันธุ์ ถ้าน้องพันธุ์เรียบร้อยนี่ก็จะเสมอกันเลย ทีนี้เร่งเลย เร่งเลย เร่งเลย ที่สูงที่ต่ำ ดิน น้ำจะไหลไปไหม เดี๋ยวเอารถมาใส่นะครับผม ปิดแล้วตรงนี้เชอรี่ จองเต็มกันหมดแล้วนะครับผม ชุดต่อไป 20 40 แถวนะครับผม เต็มแล้วนะครับ เอ๊ะ หญ้าตรงนี้มันเป็นไรเนาะ ไปบ้านเก่าแล้วบ่ ฮะ คือไม่งอกมันจัง นี่ มันไม่ใช่แล้วนี่ ไปบ้านเก่าหมดแล้ว จะได้ไถปลูกใหม่เลยเนี่ยแบบนี้ บริเวณนี้เลย เออ ขอบๆ นั่น ยังพอขึ้นบ้าง อือฮะ ปลูกหลายปีแล้วบ่ อ๋อ ดิ มันได้ปุ๋ยวะบนนี้ ออกมาหักต้นขนุนกัน ครั้งที่สองแล้วเด้อ โอ้ย ต้องเก็บพันธุ์หญ้าไว้ปลูก ปอกต้นไว้เลย หาอะไรปลูก ต้องขุดดินขึ้นอีกแล้ว มาเคลียร์ความสะอาด เล่นดินจน ดู ดินแน่นหมดแล้ว ยกไปยกมา หลายวัน นู่นต้องขุดไปสุด แน่ จะกลับมายังอีก ไปไป บอกว่าตักตักมันก็ <laughs> ควัน ควัน สโมก สโมก โอ้ ถึงได้สิหักแล้วเนาะ เครื่องนี้เนาะ เครื่องเสียง <laughs> ดนตรีนี่ ใกล้วัด บุญ เร็วๆ เร็ว สะเด็ด บักตูดย่ำอันนี้บ่ คืน ยุงออกก่อน โอ้ โกยขยับไปอีก มันก็มุดง่ายบ่นี่
ถ้าว่าโกยฮอดดิน ฮอด
โกยพืชเลยแหละ ว่ายับไปพู้นนะ เซ็ตไปไกลๆ พู้น นั่น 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 โอ้ย หันไปเหยียบขี้
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ